ผมก็ มีความรู้สึกนะพูดถึงมีความรู้สึกว่าได้ข่าวจาก มวลชนที่ออกตามสื่อเรื่องรัฐบาลได้อนุมัติเรื่องวัว พม่าเข้าประเทศไทย ผมเองก็พอได้ยินครับผมก็รู้สึกพูดด้วยความซึ้งใจเลยคือเสียใจเป็นอย่างมากเลย ซึ่งรัฐบาลเราเนี่ยทำไมไปเอาวัวพม่าเข้าประเทศไทยทั้งๆที่รัฐบาลเรา เวลานี้มีนโยบายที่จะส่งวัวออกจากต่างประเทศเอาไปต่างประเทศตามที่ท่านรัฐบาลท่านนายกเชษฐาได้พูดไว้ นานมาแล้วหลายเดือนแล้วที่ไปเยี่ยมโรงฆ่าแถวท่าแซะชุมพร ผมไม่ได้ยินข่าวจากท่านนายกว่า ไอ ซาอุจะมาซื้อวัวจากประเทศไทยทั้งผมก็ดีอกดีใจใหญ่เลยโอ้ผมนึงบอกว่าโอ้คนประชาชนที่เลี้ยงวัวอยู่ในประเทศเวลานี้ก็จะดีใจตามท่านด้วย ปรากฏว่าเรื่องก็เงียบหายไป แล้วก็หลายเรื่องที่ท่านได้ คุยนโยบายไว้ตีม้ารอบค่ายอยู่อย่างนั้นล่ะแต่ไม่เข้าค่ายสักที ส่งไปนู่นอีกส่งไปเวียดนามอีกเดือนละสองพันก็เงียบหายอีก ส่งไปจีนก็เงียบหายอีกผมก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมผมก็ตามข่าวอยู่ทำไมไม่ได้เข้า สักงานหนึ่งเลยเนี่ย ผมเป็นคนบ้านนอกนะเลี้ยงวัวตามตามชาวไร่ชาวนา ตอนนี้เราก็ได้ยินสื่อมวลชนหลายจุดที่ว่ารัฐบาลกำลังจะเอาเอาวัวพม่าเข้ามาทั้งๆที่วัวบ้านเราเนี่ย ท่าน ผู้ชมทั้งหลายแหล่ก็คงจะรู้อยู่ว่ามัน มีจำนวนมากตามที่ตัวเลขที่กรมปศุสัตว์ออกไว้ก็คือครั้งแรกก็มีอยู่แปดล้านเพิ่มมาอีกสองล้านสิบล้านเพิ่มมาอีกสามล้านตัว ไปประเทศก็เต็มหมดแล้วผมดูใน YouTube ของโทรศัพท์ที่ตลาดนัดแถวภาคอีสานนะปรากฏว่าวัวเนี่ยแน่นขนาดหมดเลยประชาวบ้านเอามาขายกันผมดูใน YouTube นะตัวหนึ่งเป็นวัวขุนก็ตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาท วัวขุนวัวที่เอาไปเลี้ยงเป็นวัวขุนนะตัวหมื่นกว่าบาทน้ำหนักอยู่ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเอาเพื่อจะเอาไปขุนนะฮะเพื่อจะเอาไปส่งไปต่างประเทศตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งเป็นวัวของเมืองไทยเรา อ่านะตามหลายทุกตลาดนัดก็มีคนไปซื้อกันเยอะแยะราคาวัวก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างชาวบ้านก็ดีอกดีใจว่าเวียดนาม ใน YouTube นั่นเวียดนามก็ได้มาซื้อเยอะ เพราะว่าเวียดนามมาซื้อเยอะก็เพราะว่าหนึ่งไปซื้อเราไม่ได้เพราะเราเป็นปิดประเทศเป็นโรคแอนแทก ก็ ไม่ได้ไปซื้อวัวที่ประเทศเราก็หันมาซื้อวัวในประเทศไทย พอซื้อวัวในประเทศไทยก็ ออกไปได้เยอะนะซื้อวัวประเทศไทยก็ออกไปได้เยอะเหมือนกันตอนนี้ ก็รู้สึกว่า วัวบ้านเราก็เริ่มจะเริ่มมีราคาขึ้นมาบ้างตัวละพันกว่าบาท ตัวละพันกว่าบาทนี่นะฉะนั้นตลาดนัดทุกตลาดนัดก็มี ทั้งเขมรทั้ง คนไทยเราทั้งเวียดนามก็ไปซื้อวัวตลาดนัด ก็ปรากฏว่าก็ดีอกดีใจกัน เมื่อไม่กี่วันมานี้สักอาทิตย์กว่าๆข่าวแว่วออกมาว่ารัฐบาลได้อนุมัติ ได้เอาวัวพม่าเข้ามาทั้งพวกผมชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็โอ้โห แทบจะร้องไห้เลยพอได้ยินคำนี้เข้ามาทั้งๆที่วัวประเทศไทยของเราก็ถูกแสนถูก อ่าแล้วก็ยังขายไม่ออกก็ยังเอาวัวพม่าเข้ามาอีกอ่าขายอีกซึ่งวัวพม่าเป็นวัวที่ต้นทุนถูก เอาเข้ามาในประเทศไทยก็ให้วัวไทยเราเนี่ยราคาก็ drop ราคาก็ต่ำลงมาอีกเนี่ยรัฐบาลเอ๋ย ผมขอร้องด้วยความเป็นจริงแล้วอายุชั่วโมงบินผมก็มากแล้ว ผมก็จะเตือนให้ท่านซึ่งรัฐบาลหนุ่มๆอยู่เนี่ยได้คิดตีตองดูถึงผลความ สูญเสียเงินจากเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว โตสงสารนะครับผู้เลี้ยงวัวชาวบ้านเนี่ย จะได้กำไรเลี้ยงมาตัวสองตัวผูกเกี่ยวหญ้าให้กินปล่อยเลี้ยงวัวให้กินสองสามตัวจะได้เงินได้ทองมาเลี้ยงครอบครัวบ้าง รัฐบาลก็สั่งวัวพม่าเข้ามาเขาจะได้กำไรกินบ้างสักร้อยสองร้อยบาทสามร้อยบาทตามตลาดนัด ก็ไม่ได้อีกทีเนี้ยมันราคาก็จะต่ำลง ผลจะได้เงินได้ทองเข้ามาก็ไม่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  ไม่ได้อีกฉะนั้นผมขอร้องให้รัฐบาลเนี่ยหนึ่งอย่าเอาวัวพม่าเข้ามาเลยสองเราพยายามเอาวัวเนี่ยส่งไปต่างประเทศ วัวเราเนี่ยตามนโยบายที่บอกไว้ไปจีนไปเวียดนามไป ไปจีนไปเวียดนามแล้วก็ไปซาอุเนี่ย เอาไปให้กับ พวกต่างประเทศได้กินเถอะส่วนวัวพม่าเนี่ยอย่าเพิ่งเอาเข้ามาเลยขอให้วัวประเทศไทยของเราให้มันหมดก่อนถ้ามันขาดแคลนจริงๆทางผมก็ไม่ว่าหรอกเอาเข้ามาได้ นะ ฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเอาเข้ามาเลยอขอระงับยับยั้งไว้ก่อนเถอะขอร้องท่านรัฐบาลท่านเชษฐาเลยนะขอให้ วัวบางเมืองไทยมันน้อยลงหน่อยตอนนี้มันเยอะ ฉะนั้นผมจึงขอร้อง และขอร้องอีกอยู่เนี่ย ฉะนั้นผมจึง บอกกับรัฐบาลว่า ให้ชะลอการนำเข้าไว้เลยอย่าเพิ่งเอาเข้ามาเลย ถ้าเอาเข้ามาตอนนี้ประชาชนมันอุดปากอุดจมูกแล้วหายใจไม่ออกมันจะต้องดิ้นรน ต่อต้านกับรัฐบาลแล้ว เพราะว่าพวกผมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นผมก็ไม่รู้ นี่พูดตรงๆกันแล้วเพราะเขาพูดกันทั่วไปหมดเลยสายโซเชียลโซเชียลก็ผมก็คนเก่าคนแก่ผมก็ไม่รู้เปิดกันให้ลั่นไปหมดทั่วประเทศในเวลาเนี้ยเสียงให้แซวไปทั่วประเทศเลยเนี่ย การนำวัวพม่าเข้ามาเนี่ย นะผมก็ฝากข้อคิดไว้กับรัฐบาลให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในตำแหน่งหน้าที่นักการเมืองก็ดี นักการเมืองก็ดีข้าราชการก็ดีให้พิจารณาการนำวัวพม่าเข้ามาให้ดีหน่อยเพื่ออย่ามาซ้ำมาเติมมันจนแล้วอย่าให้มันจนลงมาอีกเลยชาวบ้านนะครับผมขอขอบคุณมากครับ